กูเพิ่งได้เงิน30,000จากไอ้จีนมาหมาดๆอยากจะให้กูโอนเลย โอนอยู่นั่นแหละ กูยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย กูอาจจะเหนียวหนี้
กูไม่อาจอะมึงเหนียวหนี้เลยก่อน เงิน40,000ที่มึงยืมกูไปอะเป็นปีแล้ว มึงไม่คิดจะคืนกูเลยด้วยซ้ำ
ของกูอะ ที่กูให้มึง30,000กูโอนให้มึงก่อนที่กูจะบินไปต่างประเทศ มึงใช้หมดแล้วใช่ปะ
เออ หมดแล้ว หมดแล้วไงวะ จะอะไรนักหนาวะฮะ
ส่วนตัวเหรอ มึงยืมเงินกู
แล้วเรื่องน้องชมพู่อะ ที่มึงโอนให้เขา10,000แบบนี้เรียกจุกจิกปะ
แอบเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนี่ย โห พี่กรณ์
ยังไง
น่ารักจังเลยนะคะ
<laughs> อืมคนเก่งของพี่
มึงรู้ได้ไง
กูรู้แล้วกัน
คือ กูไม่ได้ไม่อยากโอนคืนให้แม่น้ำหวานนะเว้ย แต่กูแค่ ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้วางแผนอะ ส่วนน้องชมพู่ กูก็โอนให้เป็นของขวัญแค่นั้นเอง ก็เป็นว่าแค่นี้แหละ เออ กูมันเลว
แล้วน้ำหวานนะ เขาให้เงินมึง เพราะเขารักมึงไม่ใช่เหรอ
พอเลยว่ะ กูเบื่อ กูไม่อยากฟังอะไรแล้ว แล้วกูก็ไม่ชอบ การที่ใครเนี่ย มาบอกให้กูทำอะไร ชีวิตกูกูทำเองได้กูมีความคิดเว้ย